น้ำใจที่สูญเปล่าโดยมองโลกมองไทย By ธีระภัทร์หลายคนนะครับ เห็นคนอื่นลำบาก เห็นคนอื่นทุกข์ยาก ก็อยากจะหยิบยื่นมือไปช่วย ไม่ว่าอะไรก็ตามเล็กบ้าง น้อยบ้าง ใหญ่บ้าง ก็แล้วแต่สถานะแต่ละโอกาสที่จะเข้ามา เราเองช่วยเหลือเขา เราเองเติมเต็มให้เขา เราเองลดแบ่งเบาภาระจากเขาลงไป เพราะว่าเราเองเป็นคนที่มีน้ำใจ แต่หลายคนนะครับที่ได้รับความช่วยเหลือ รับการแบ่งปันของเราครับ เขาไม่รู้หรอกครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นทรัพย์สิน มันเป็นเวลา มันเป็นพลังงานของเราเอง โดยที่เราไม่สามารถที่จะก่อเกิดประโยชน์อะไรจากสิ่งที่เราทำได้เลย เราทำให้ด้วยจิตใจบริสุทธิ์ แต่หลายคนก็คือจ้องเห็นว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันจะต้องเป็นหน้าที่ มันจะต้องเป็นภาระ หรือมันจะต้องเป็นธุระจัดการที่คุณจะต้องดำเนินการให้ มันเลยทำให้การให้ของเราเนี่ยรู้สึกว่าให้ผิดคน ให้ผิดที่ ให้ผิดจุด ให้ผิดเวลา จนกระทั่งเขาเคยตัว แล้วสิ่งนี้ครับมันก็จะเป็นการร้องขอมาอยู่เรื่อยๆ ไม่มีวันสิ้นสุด วันใดวันหนึ่งที่เราไม่สามารถเติมเต็มให้เขาได้ เขาเองก็จะไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เราเคยทำมาให้เขานะครับ มันเป็นความประสงค์ส่วนตัวที่เราจะหยิบยื่นเพื่อแบ่งเบาภาระให้เขา เราลองดูนะครับว่าเราจะทำอย่างไร เพื่อให้เขารู้สึกดีและเราก็รู้สึกดี เราเป็นเพื่อนกันนะครับ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ